สำหรับการเจริญพระกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ความมุ่งหมายของพระองค์ก็ว่าต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์โยมมือลงได้จะโยมนานไม่มือจะให้ไม่เป็นไร ก็ต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์ คือไปนิพพาน บุคคลที่จะไปนิพพานได้นั้นต้องมีจิตใสสะอาดจากกิเลส ในการเจริญกรรมฐานจริงๆก็ต้องมีคุณธรรมสามอย่างประจำใจ คือหนึ่งต้องมีศีลบริสุทธิ์ ศีลนี้ต้องระมัดระวังให้มาก สองมีสมาธิสามมีปัญญา แล้วก็ทั้งสามอย่างนี้ก็จะแยกกันไม่ออกแยกไม่ได้การเจริญกรรมฐานต้องมีศีลบริสุทธิ์ด้วยมีสมาธิตั้งมั่นด้วยมีปัญญาด้วย รวมความว่าการเจริญกรรมฐานทั้งสมถะและวิปัสสนาญาณต้องปฏิบัติร่วมกันคือต้องใช้ปัญญา นักปฏิบัติขั้นแรก ก่อนที่จะเจริญสมาธิ ตามอุทุมปริกาสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ให้ทุกคนแผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งปวง ก็หมายความว่าในโลกนี้ทั้งโลก เราคิดว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมด เราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร ถ้าใครมีความทุกข์เราจะเกื้อกูลให้มีความสุข ถ้าใครได้ดีเราพอยินดีด้วย ถ้าใครเพลี่ยงพล้ำมีความทุกข์เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้ เราไม่ซ้ำเติมจะเฉยอยู่ก่อน แล้วก็อย่าหาโอกาสช่วยเมื่อมีโอกาสนี่เป็นอันดับแรก นักเจริญกรรมฐานทุกคนอันดับแรกการทรงจิตต้องทรงอย่างนี้ตลอดวัน คือต้องมีเมตตาจิตต้องมีกรุณามีมุทิตามีอุเบกขา เรียกว่าพรหมวิหารสี่ หลังจากนั้นแล้วก็ขอทุกคนตั้งใจชำระศีล เรารักษาศีลห้าหรือรักษาศีลแปดหรือรักษากบฏ10อย่างใดอย่างหนึ่งหรือควบกันก็ตาม ต้องเอาจิตเข้าระมัดระวังเรื่องศีลให้ครบถ้วนตลอดเวลาอย่าให้บกพร่อง ถ้าศีลบกพร่องสมาธิก็บกพร่อง ถ้าศีลขาดสมาธิก็เสื่อม ก็รวมความว่าศีลเนี่ยเป็นพื้นฐานให้เกิดสมาธิ คือถ้าศีลบริสุทธิ์ ศีลจะบริสุทธิ์ได้เพราะหนึ่งเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ถ้าเราขาดเมตตาความรักขาดกรุณาความสงสาร เราจะสมาทานศีลสักพันครั้งต่อหนึ่งวันเราก็เป็นคนไม่มีศีล เพราะศีลต้องมาจากความรักความสงสาร ฉะนั้นทุกคนให้ยึดพรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐาน เมื่อชำระศีลเห็นว่าศีลดีแล้วต่อนนั้นไปก็พยายามระงับนิวรณ์ห้าประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่ภาวนาก็ดีหรือพิจารณาก็ตาม เวลานั้นจงอย่าให้นิวรณ์ห้าประการควบคุมใจ นิวรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งกามฉันทะ จิตมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ สองความโกรธความพยาบาทคือความไม่พอใจ สามความง่วง สี่จิตฟุ้งซ่าน ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ ถ้านิวรณ์ห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเข้าไปครอบงำจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาภาวนาก็ดีพิจารณาก็ตาม เวลานั้นเป็นอันว่าจิตของท่านไม่มีสมาธิ ถ้าจะใช้กำลังวิปัสสนาญาณก็ใช้ไม่ได้ สมาธิก็ไม่เกิดวิปัสสนาญาณก็ไม่เกิด ฉะนั้นเวลาที่ญาติโยมพุทธบริษัทจะภาวนาก็ตามพิจารณาก็ตาม ก็จะพยายามหักห้ามนิวรณ์ทั้งห้าประการนั้นเสีย ก็เป็นว่าพื้นฐานแรกแห่งการเจริญพระกรรมฐานก่อนเจริญต้องทำใจตามนี้นะ ตอนนี้วิธีปฏิบัติ จริงๆอันดับแรกพระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ให้ทุกคนเข้ารับทราบลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก ถ้าจะภาวนา การภาวนานี่ขั้นต้นของกรรมฐานไม่จำกัด ในตอนต้นนี่ไม่จำกัดใครจะภาวนาว่ายังไงก็ได้ตามใจชอบสุดแล้วแต่ถนัด ถ้าไม่เคยใช้บทภาวนามาเลยเขาใช้คำว่าพุทโธ คำว่าพุทโธนี่เป็นการพรรณนาความดีของพระพุทธเจ้า เรียกว่าพุทธานุสติ คือว่าให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธ พยายามถ้าหากว่าขณะนั้นเรารู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดีถือว่าทุกท่านเวลานั้นจิตทรงสมาธิ ถ้าไม่มีอย่างอื่นมารบกวนใจ ถ้าบังเอิญมีอาการอื่นอารมณ์อื่นมารบกวนใจถ้าเรารู้ตัวเราก็เริ่มต้นใหม่ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกโธต่อไปใหม่ เมื่อวานนี้ได้พูดถึงเตโชกสิณ ก็เป็นอันว่าจบเตโชกสิณอันนี้พิเศษนิยมนะ เป็นการต้องการให้พระและญาติโยมศึกษากรรมฐานให้ครบ40สำหรับวิธีปฏิบัติมโนยิทธิจะพูดตอนท้าย วันนี้ก็เตโชวายโย วันนี้เป็นวายโยกสิณ วายโยกสิณนี่เขาใช้ศัพท์ว่าวายเวลาภาวนาใช้ศัพท์ว่าวายโยกสินัง ก็จำศัพท์ให้ดีนะ วายโยกสิณคือกสิณลม ก็ใช้ศัพท์ภาวนาว่าวายโยกสินัง การใช้กสิณลมนี่หานิมิตยาก เพราะลมเราไม่สามารถจะเอาลมมาเป็นนิมิตได้ ทั้งนี้เว้นไว้แต่ว่าคนที่ได้ฌานในกสิณอื่นมาก่อน แต่ว่าทุกท่านถ้าศึกษาตั้งแต่ปฐวีกสิณมา ถ้าบังเอิญได้ปฐวีกสิณแล้ว ได้เตโชกสิณแล้วมาปฏิบัติในวายโยกสิณ ให้ทำกสิณขั้นต้นที่ได้แล้วได้ฌานสี่ซะก่อน ถ้าจิตกสิณต้นเดิมถึงฌานสี่ทำอารมณ์ฌานสี่ คือปฐวีกสิณ เมื่อจิตเข้าตั้งอยู่ในฌานสี่แล้ว เราก็ย้ายอารมณ์ ลดอารมณ์ลงนิดหนึ่งถ้าฌานสี่มันย้ายไม่ได้ ลดอารมณ์ลงนิดหนึ่งก็ถึงขั้นอุปจารสมาธิคือจิตมีกำลังเคลื่อนไหวได้เบาลง ย้ายเข้าไปจับ เตโชกสิณ หลังจากนั้นมาเตโชกสิณทรงตัวถึงฌานสี่แล้วตั้งใจให้เป็นสุข ก็ไปจับวายโยกสิณต่ออันนี้เป็นของไม่ยาก ถ้าใช้กำลังของฌานสี่ เป็นฌาน เราจะเห็นกระแสลมในอากาศ คือกระแสลมในอากาศนั้นไม่เกินกำลังของทิพยจักขุญาณ แต่นี้สมมติว่าถ้าเป็นคนที่ฝึกใหม่ ไม่สามารถจะมีทิพยญาณเห็นกระแสลมได้ ท่านก็ให้สังเกตอาการไหวไปไหวมาของกิ่งไม้ ตามธรรมดากิ่งไม้ถ้าอ่อนบ้างพอสมควร เวลาลมพัดมากิ่งจะไหวไปไหวมา ก็มีความรู้สึกว่ากิ่งไม้ที่ไหวไปไหวมานี้อาศัยกระแสลม สัมผัสเป็นสำคัญ เมื่อกระแสลมมีความแรงกว่าความแข็งของกิ่งไม้และใบไม้ กิ่งไม้และใบไม้ก็จะไหว ให้เอาตาจับกิ่งไม้จำอาการไหวไปไหวมาของกิ่งไม้นั้น แล้วก็นึกในใจว่าวายโยกสินัง แล้วก็หลับตานึกถึงภาพของกิ่งไม้ที่ไหวไปไหวมา ถ้าภาพนั้นเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ทำนี้ก็เหมือนกันทุกกองทุกกสิณ ทำไปทำไปก็ต้องจิตมีจับสามารถจับภาพไว้นานพอสมควร ต่อไปจิตจะไม่เข้าถึงปีติคือความอิ่มใจ ถ้าเรียกถึงสมาธิเรียกอุปจารสมาธิ ตอนนี้ภาพกิ่งไม้และใบไม้ที่หวันจะปรากฏอยู่กับใจตลอดเวลา เรียกว่ามันไม่ค่อยจะเคลื่อนไปไหนไม่ค่อยจะคลาย อย่างนี้ถือว่าเป็นอุปจารสมาธิ เป็นสมาธิขั้นกลาง ต่อไปสีใบไม้จะค่อยๆกลาย จากใบเขียวหรือใบแดงหรือใบขาวก็ตามเถอะ จะค่อยๆกลายไปสีเหลืองทีละน้อยละน้อยละน้อย จนกระทั่งเหลืองหมดทั้งใบทั้งกิ่งเหลืองชัด เราก็อย่าทรงอารมณ์ตามเดิมไม่ต้องเปลี่ยนแปลง ให้ทรงอารมณ์ตามนั้นรู้ลมหายใจเข้าออกรู้คำภาวนาตามเดิม อย่าเอาจิตนึกถึงภาพใบไม้ที่กลายไปแล้ว ต่อมาถ้าจิตมีกำลังสูงขึ้นเป็นขั้นอุปจารสมาธิเหมือนกัน กิ่งไม้และใบไม้ค่อยๆกลายเป็นสีขาวทีละน้อยละน้อยละน้อย พอขาวทั้งหมด ชื่อว่าเต็มกำลังของอุปจารสมาธิ ตอนนี้กสิณนี้จะไม่สอนเรื่องทิพกุยาน เพราะกสิณทิพกุยานเป็นเตโชกสิณตรง แล้วต่อมาก็ภาวนาเรื่อยๆไปกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก จิตจับภาพนั้นให้ทรงอยู่ ภาพนั้นสีขาวจะกลายเป็นแก้ว กลายเป็นแก้วทีละน้อยละน้อยละน้อยผลที่สุดกลายเป็นแก้วใสสะอาดมาก อีตอนที่นิมิตกสิณกลายเป็นแก้วนี่ต้องสังเกตลมหายใจเข้าออก ถ้าเรายังภาวนาอยู่คำภาวนาว่าวายโยกสินัง ยังภาวนาอยู่ยังรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ อย่างนี้เรียกว่าปฐมฌานเป็นฌานที่หนึ่ง นี่ใสเป็นแก้วแล้วนะ ต่อมาภาพใสเป็นแก้วใสมากขึ้น จิตมีความอิ่มเอิบมากขึ้นแต่ลืมภาวนา คำภาวนาหายไปลมหายใจเข้าออกยังรู้ลมหายใจเข้าออกเบาลง อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สอง ต่อไปจิตมีการแนบสนิทอิ่มเอิบมีความสุขมาก เรียกว่าความอิ่มเอิบความปลาบปลื้มหายไปด้วยความสุขกับการทรงตัวของจิตเรียกเอกัคตารมณ์ อาการร่างกายนั่งเฉยๆนอนเฉยๆเหมือนกับตึงเครียดไม่เกร็งตัว แต่ความจริงเราไม่ได้เกร็ง ลมหายใจเบาลงมากหูได้ยินเสียงภายนอกเบามาก อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สาม ต่อไปยังเห็นภาพกสิณเป็นแก้วใสหนักขึ้นดีมาก พราวใสใสชัดเจนนี่ว่าไม่มีอะไรน่าตำหนิใสใสและสวยมาก ปรากฏลมหายใจหายไป จิตมีการทรงตัวแนบสนิท ไม่มีการเคลื่อนไหว ภาพแก้วใสจิตปลอดโปร่งอย่างนี้แปลการของฌานที่สี่ ต้องพยายามทรงตัวเข้าถึงฌานในสี่ไว้บ่อยๆแล้วฝึกฝนให้เข้าถึงฌานในสี่ให้คล่องและให้เร็วที่สุด ทั้งนี้เพราะว่าวายโยกสิณ เป็นกสิณใช้สำหรับเหาะ คือต้องการความเบาต้องการความเร็ว ถ้าของที่หนักๆเรายกไม่ขึ้น ต้องการจะให้เบาก็ใช้กำลังของวายโยกสิณเข้าช่วย แต่ว่าการที่เขาจะใช้กันจริงๆในวิธีใช้สำหรับผู้ฝึกใหม่ อันดับแรก นึกถึงภาพกสิณที่เป็นแก้ว แล้วก็ภาวนาว่าวายโยกสินังรู้ลมหายใจเข้าออก พอจิตเริ่มสบายแล้วก็อธิษฐานว่าขอของหนักนี้จงเบา เหมือนกับกำลังลมที่เคลื่อนไหวไปไหวมา แล้วต่อนั้นเคลื่อนจิตไปถึงฌานสี่ ถอยหลังจากฌานสี่มาทรงอุปจารสมาธิคืออารมณ์เฉพาะคิดได้ พอจับสิ่งนั้นเข้ามันจะเบา จะเบามาก ตอนนี้ถ้าว่าเราไม่ต้องการจะยกของต้องการยกตัวเองจะไปไหนล่ะ ต้องการจะไปสวรรค์หรือไปพรหมโลกจะไปแดนนรกเปรตสุรกาย ไปมนุษย์โลกดาวดวงไหนก็ตามไปได้ทุกดวง มีความต้องการคิดว่าเราจะไปดาวดวงนั้นไปสวรรค์ไปพรหมโลกก็ตามไปไหนก็ตาม คิดไว้ก่อนว่าเราจะไป หลังจากนั้นก็ทิ้งอารมณ์ จับภาพวายโยกสิณที่เราได้ แล้วก็รู้ลมหายใจเขาออกภาวนาว่าวายโยกสินัง รวบรวมกำลังใจเข้าถึงฌานสี่ ถอยหลังมาอธิษฐานทีว่าเราจะไปที่ตรงนั้น พอเคลื่อนจิตก็ถึงฌานสี่มันก็ไปทันที นี่เป็นระยะของคนฝึก ถ้าว่าท่านที่ปฏิบัติคล่องแล้วก็ไม่มีการถอยหน้าถอยหลัง เพียงแต่เพียงคิดว่าเราจะไปไหนมันจะไปทันทีนี่คนคล่องแล้วนะ ก็แนะนำกันไว้แค่พอรู้ตอนนี้ไปก็จะขอพูดเรื่องมโนยิทธิ คำว่ามโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ จริงๆแล้วเป็นกสิณเหมือนกัน แต่ว่าเป็นกำลังกสิณอย่างอ่อน ทั้งนี้เพราะอะไรว่าเพราะทุกคน ที่จะปฏิบัติในมโนยิทธิ อันดับแรกต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพื้นฐานเป็นที่ตั้ง ก็ถือว่าถือพุทธานุสติเป็นบาทฐานเป็นที่รองรับกำลังจิต นั่นคือว่าทุกคนต้องนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง แล้วก็ภาวนาให้รู้ลมหายใจเข้าออก ต่อไปถ้าเห็นพระพุทธรูปองค์นั้นเป็นสีใสเป็นแก้วใสอันนี้เป็นฌานสี่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นฌานสี่ใช้งานที่มีกำลังเบาก็เป็นเรียกว่าเป็นกสิณเหมือนกันเป็นกสิณเบาๆ ใช้ไม่สามารถจะยกตัวเองไปได้ใช้ได้แต่กำลังใจ ฉะนั้นท่านจะเรียกว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้อันดับแรกทุกคนจะต้องได้ทิพยจักขุญาณก่อน คำว่าทิพยจักขุญาณหมายถึงจิตเป็นทิพย์ไม่ใช่ตาเป็นทิพย์ ถ้าตาเป็นทิพย์เขาเรียกทิพเนตร เรามีไม่ได้ อย่างนั้นต้องเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือพรหมเพราะร่างกายท่านเป็นทิพย์ ตาก็เป็นทิพย์เราร่างกายเป็นเนื้อตาเป็นเนื้อมีตาทิพย์ไม่ได้ ก็ต้องใช้แค่ทิพยจักขุญาณคือใช้ใจเป็นทิพย์ คำว่าทิพยจักขุญาณแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ นั่นคือใช้ความรู้สึกทางใจ ให้เชื่อความรู้สึกครั้งแรกไว้เสมอ ถ้าความรู้สึกครั้งแรกบอกว่าอะไรเชื่อตามนั้นจะไม่ผิด นี่คำว่าทิพยญาณที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทได้กันได้ไม่เสมอกันแต่ความจริงคำสอนสอนเท่ากัน แต่ความเข้าใจของญาติโยมคือการใช้ปัญญาไม่เท่ากัน ผลที่ได้รับจึงไม่เท่ากันนี่เป็นเรื่องของคนปฏิบัติ ครูมีหน้าที่สอนก็สอนตามหลักสูตร บางคนได้ความเป็นทิพย์อย่างอ่อน คือจิตสะอาดน้อยเกินไป จิตมีความรู้สึกแต่ไม่เห็นภาพ ท่านที่จิตสะอาดปานกลาง จิตมีความรู้สึกเพราะเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนัก ท่านที่จิตสะอาดถึงที่สุด เมื่อจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก เมื่อทิพยญาณเกิดขึ้นแล้วเราก็สามารถจะรู้จักนรกสวรรค์พรหมโลกได้ทุกอย่าง ต้องการอยากเห็นอะไรก็ได้ต้องการรู้สวรรค์ก็เห็นสวรรค์ต้องการรู้พรหมโลกเห็นพรหมโลก ต้องการเห็นนรกเปรตอสุรกายก็ได้ ต้องการรู้ว่าคนที่ตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนมีความสุขความทุกข์เป็นยังไงก็ทราบได้ ต้องการระลึกชาติก็สามารถระลึกชาติได้ต้องการรู้ใจคนที่มีความรู้สึกนึกคิดยังไงก็รู้ได้ตามใจชอบ ในรายการหนึ่งเราถ้าต้องการอยากจะรู้ว่าถ้าเรามีความดีขนาดนี้ ถ้าตายจากความเป็นคนชาตินี้เราจะไปอยู่ที่ไหนอันนี้เราก็รู้ได้ ความดีมีมากที่พระเจ้าสอนทรงสอนไว้ ตอนนี้ว่ากันถึงวิธีปฏิบัติ วิธีปฏิบัติก็คือการเป็นการปฏิบัติแบบกรรมฐานธรรมดาธรรมดานี่ไม่มีอะไรมาก เพราะว่ามโนยิธินี่แบ่งหลักสูตรได้เป็นสองหลักสูตร ถ้าท่านที่ทำได้อย่างอ่อน เข้าในหลักสูตรของวิชาสาม นั่นหมายความว่าถ้าสามารถจะเห็นจะรู้อะไรได้ตามต้องการบ้างพอสมควร แต่ไปสวรรค์ไปนรกไม่ได้อันนี้เป็นหลักสูตรวิชาสาม ท่านเข้าไปถึงหลักสูตรของอภิญญา แต่การสอนจริงๆเป็นหลักสูตรของอภิญญา ท่านที่สามารถรู้ได้ทางใจและสามารถไปได้ด้วย อย่างที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทปฏิบัติกันตามปกติ เวลาครูแนะนำเขาจะแนะนำขั้นแรกให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัท ไปพระจุลามณีเจดีย์สถานบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เป็นสถานที่เทวดาและพรหมนมัสการเป็นประจำที่นั่นบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน จะพบพระพุทธเจ้า จะพบพระอริยสงฆ์ และจะพบเทวดากับพรหมมากมาย ก็รวมความว่า ทุกคนมีโอกาสจะพบสิ่งที่เราคิดว่าจะไม่พบ ถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งพอครูเขาจะแนะนำให้ไปนิพพาน อันนี้สำหรับญาติโยมที่ฝึกใหม่ สำหรับญาติโยมเก่าที่พอได้แล้วให้รวบรวมกำลังใจ ตัดสินใจตั้งแต่เวลานี้ว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นความทุกข์ การเกิดเป็นคนนี่จะเกิดมีฐานะขนาดไหนก็ตามเป็นความทุกข์ เราไม่มีความสุข แล้วการเกิดในโลกนี้มันอยู่ตกอยู่ในอำนาจของไตรลักษณญาณสามรายการ คือหนึ่งอนิจจังความไม่เที่ยง คือร่างกายของเราเนี่ยมันไม่เที่ยงอารมณ์นี่มันก็ไม่เที่ยง อารมณ์ก็บางทีตอนเช้าดีตอนสายขุ่นมัวทีตอนบ่ายดีตอนเย็นขุ่นมัวเป็นต้น บางทีอารมณ์ใจก็มันสุขบางทีอารมณ์ใจก็มันทุกข์มันก็ไม่เที่ยงแค่อารมณ์ของเราเอง ต่อมาดูร่างกายของเรามันก็ไม่เที่ยง จากเกิดเป็นเด็กแล้วมาเป็นเด็กเล็กก็มาเป็นเด็กใหญ่ จากเด็กใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวจากหนุ่มเป็นหนุ่มสาวมาเป็นวัยกลางคน จากวัยกลางคนมาคนแก่ นี่แสดงที่มันเคลื่อนไปอยู่อย่างนี้แสดงว่ามันไม่เที่ยง หลังจากนั้นในการทรงตัวอยู่เราต้องการความสุขประเดี๋ยวความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นมันก็ทุกข์ ความทุกข์จากการประกอบกิจการงานเราก็ทุกข์ จากความหิวจากความกระหายเราก็ทุกข์ จากการพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ จากความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ พอความตายจะเข้ามาถึงมันก็ทุกข์ใหญ่ ก็รวมความว่าเราเกิดมาในห้วงในดินแดนของความทุกข์ไม่มีความสุข ถ้าบังเอิญเราจะเกิดเป็นคนอีกกี่ชาติก็ใช้ปัญญาพิจารณา มันก็มีสภาพแบบนี้ คนจนคนรวยก็แก่เหมือนกันทุกคน ยาจกเข็นใจก็แก่คนฐานะปานกลางก็แก่คนรวยมากๆก็แก่ไม่วาสนาบารมีสูงก็แก่ วันนี้ไปดูความตายของคนคนฐานะเช่นไหนไม่ตายไม่มีตายหมดเหมือนกัน ก็รวมความว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่มันไม่ดี มันทุกข์และไม่พอยังมีตายในที่สุด นี่ก็คิดอย่างนี้นะแล้วก็ใคร่ครวญต่อไป ว่าการเกิดเป็นเทวดากับพรหมมีไหมก็เห็นว่ามีแต่มีความสุขไหมมี แล้วก็สุขไม่นานหมดบุญวาสนาบารมีกลับมาเกิดใหม่นี่คนที่ได้แล้วนะ ให้ตัดสินใจด้วยปัญญาว่าถ้าตายจากชาตินี้เราขอไปนิพพาน และจิตใจไปตั้งไว้นิพพานคอยครูแนะนำอย่างนี้จะมีการแจ่มใสได้คล่องตัวมาก สำหรับญาติโยมพุทธบริษัทที่ปฏิบัติใหม่ ให้ใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ ใช้คำภาวนาสี่คำนะโยมนะ ว่านะมะพะทะ เวลาหายใจเข้าภาวนาตามว่านะมะ เวลาภาวนาออกหายใจตามว่าพะทะ แต่ว่าเวลาที่รู้ลมหายใจเข้าใจออกที่ขอญาติโยมทุกคน จงอย่าบังคับลมหายใจ ปล่อยลมหายใจไปตามปกติ ถ้าบังคับให้มันหนักหายใจแรงเราก็จะเหนื่อย บังคับให้ใจเบาเราก็จะอึดอัดไม่ จะบังคับมันปล่อยตามสบาย มันจะให้ใจเบาให้ใจแรงก็เป็นเรื่องของร่างกาย เพียงแค่เราจิตใจครับรับทราบว่าเวลานี้หายใจเข้าเวลานี้หายใจออก เวลาหายใจเข้านึกตามมนะมะเวลาหายใจออกนึกตามพะทะ เวลาฝึกครูจะให้ญาติโยมไปภาวนาอย่างนี้ตั้ง10 นาที หลังจากนั้นก็จะมีคนเข้าไปแนะนำถ้ามาโดยการให้เขาจะให้ตั้งเป็นวง ถ้ามีคนเขานั่งกลางวงจะเพิ่งทราบว่าคนนั้นเขาจะมาแนะนำ ขณะที่มีคนเขาไปนั่งกลางวงเวลานั้น ขอญาติโยมทุกคน จงเลิกภาวนาทันที ไม่สนใจกับคำภาวนา และก็ไม่สนใจกับลมหายใจเขาออกปล่อยหมดภาวนาก็ไม่ภาวนาลมหายใจเขาออกก็ไม่ต้องสนใจ แต่ว่าเอาใจไปสนใจกับเสียงของผู้แนะนำ ผู้แนะนำจะแนะนำในการตัดกิเลส ขณะที่ท่านตั้งใจฟังคำแนะนำในการตัดกิเลสเวลานั้นฟังธรรมะ จิตของทุกคนจะค่อยลดจากกิเลสไปทีละน้อยละน้อยละน้อย กิเลสจะค่อยๆห่างไปจากใจ ต่อมาเมื่อครูผู้ฝึกก็เห็นว่าจิตมีความสะอาดพอสมควร เขาก็จะถามว่าเวลาที่มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมีอยู่ข้างหน้าบ้าง อย่าลืมว่าเขาถามที่ความรู้สึก ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีอย่ายั้งตัว อย่ากลัวผิดเพราะความรู้สึกแรกไม่ผิดถูกเสมอ เพราะเป็นอารมณ์ความเป็นทิพย์ ถ้าเขาถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเขาหมายถึงพระอริยเจ้าพรหมและเทวดาหรือนางฟ้า ท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าความรู้สึกมียังไงตอบตามนั้น ถ้าเขาถามว่าท่านผู้นั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึก ในเมื่อครูผู้ฝึกก็เห็นว่า มีความถูกต้องมีความรู้สึกถูกต้องความเป็นทิพย์ดีพอสมควร เขาอาจจะแนะนำในการตัดกิเลสครั้งหนึ่งก็ได้แต่ว่าสะอาดไม่พอ หลังจากนั้นเขาจะพาไปพระจุลามุนีเจดีย์สถาน ถ้ามีกำลังเข้มแข็งพอก็จะพาไปนิพพานอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน เวลานี้ขอทุกคนหันหน้าไปทางพระพุทธรูป ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน